สวัสดีครับทุกคนนั่นแล้วก็อยู่กับช่อง Sumet IT นะครับผมเนาะวันนี้ผมมีมือถือเปิดตัวใหม่จากทาง vivo นะครับผมเนาะในไม่กี่วันเนี้ยที่ผ่านมาคือ vivo ได้มีการเปิดตัวใหม่มือถือ vivo V ยี่สิบเก้า ห้าจี นะครับผมมีความละเอียดกล้องหน้าอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แล้วก็มีความบางเบาแล้วก็สวยหรูมากนะตัวนี้ ส่วนมาทางด้านของสเปคหน้าจอนะครับผม หน้าจอให้ความใหญ่อยู่ที่ หกจุดเจ็ดแปด นิ้วเลยเออ ก็มีความละเอียดสูงถึง หนึ่งจุดห้าเค เลยเออ สูงจัดๆ แล้วก็อัตรา refresh rate ที่เขาให้มาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย สุดยอดสำหรับสายเล่นเกมหรือว่าสายดูหนังเราก็จัดไปได้นะครับผม แล้วก็ส่วนตัวสีของตัวเครื่องนะ สีมันจะสามารถปรับเปลี่ยนเองอัตโนมัติได้นะ ถ้าเราโดนแสงแดด ส่วนตัวเครื่องจะมีความบางเบาอยู่ที่ เจ็ดจุดสี่หก มิลลิเมตรนะครับผม ส่วนความหนาความน้ำหนักอยู่ที่เนาะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก กรัม ก็ยังถือว่ามันไม่ได้หนักมากนะครับผมเนาะ อ๋อ แล้วก็ผมยังบอกไม่หมดนะครับผม สีทุกสีนะ ถ้าโดนแสงแดดจะมีการเปลี่ยนสีอัตโนมัติทุกสีเลย โอเค เรามาต่อด้วยสเปคของ ซี พี ยู หรือว่าหน่วยประมวลผลของตัวเครื่องผมใช้เป็นของ Snapdragon เจ็ดเจ็ดแปด จี ก็เป็นชิปเซตที่ยอดนิยมนะ แต่ว่าก็ยังมีความแรงความอะไรสามารถอยู่สูงเลยทีเดียวเชียว แล้วก็ตอนนี้มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบใหม่นะครับผมทำให้ตัว ซี พี ยู ที่จากเดิมนะ ตอนนี้มันจะมีความร้อนของ ซี พี ยู สูงก็กลายเป็นดีขึ้น แล้วก็ทำให้ ซี พี ยู ได้ใช้งานได้นานยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัว RAM ตั้งต้นอยู่ที่ สิบสอง นะครับผม มีระบบขยาย RAM ได้ถึง แปด นะ ส่วนที่เก็บข้อมูลนะผมมีอยู่ สอง โมเดล โมเดล สองร้อยห้าสิบหก กับโมเดล ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับผม โอเค เรามาดูสเปคของกล้องกันก่อนกล้องหลังนะ ให้มาถึง สาม ตัว แล้วกล้องหลักมีความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับผม มีระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส แล้วก็ อี ไอ เอส ด้วยเออ ส่วนตัวที่สองเป็นเลนส์ Ultra-wide มีความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล พร้อมกับรูรับแสงที่ สองจุดสอง เอง สามารถถ่ายภาพในตอนกลางคืนได้เลย ส่วนอีกเลนส์นึงคือเลนส์ Macro นะครับผม มีความละเอียดที่ สอง ล้านพิกเซล ก็รูรับแสงก็ สองจุดสี่ นะ ก็สามารถซูมมาที่มืดได้ มาต่อกันที่สเปคของกล้องหน้านะครับผม กล้องหน้าให้ความละเอียดมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ เป็นแบบมุมกว้างมากๆ กว้างถึง เก้าสิบสอง องศาเลย แน่นอนว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น ห้าจี นะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก นะครับผม ส่วน Bluetooth ให้มาเป็น ห้าจุดสอง นะครับ เวอร์ชัน ห้าจุดสอง คือก็ใหม่พอตัวอยู่ ตัวนี้แน่นอนว่าเป็นพอร์ต Type C แบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แน่นอนว่าระบบปฏิบัติการเป็น Android 13 ครอบทับมาด้วย Funtouch โอ เอส สิบสาม เหมือนกัน สวยหรูและบางเบาแบบนี้แน่นอนว่าควรไปจัดซื้อกันได้นะครับผมเนาะสำหรับผู้หญิงที่ชอบเซลฟี่ แล้วก็ผู้ชายที่ไม่ค่อยทำอะไรแบบชอบเล่นเกมนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ทำงาน หรือว่าถ่ายภาพคือเหมาะเหมือนกันนะครับผมราคาก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมผมจะบอกราคานะครับผมเริ่มต้นนะ โดยที่ยังไม่ได้ผูกกับเครือข่ายต่างๆ ราคา ราคาของตัว RAM สิบสอง Storage ที่ สองห้าหก ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ส่วน Storage สิบสอง ROM ห้าร้อยสิบสอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เออ ถ้าเราเพิ่มไปสองอีก สองพัน ก็จะได้ตัว ห้าร้อยสิบสอง เลยผมว่าคุ้มค่านะสำหรับคนที่ชอบในตัวแบรนด์ vivo อยู่แล้วก็แนะนำว่าเป็นตัว ROM ห้าร้อยสิบสอง เลย อ๋อ ถ้าเราซื้อก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับผมก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด นี้จะมีของแถมเป็นตัวหูฟังแล้วก็ชุดต่างๆของทาง vivo แถมมาให้นะ โอเค ต่อไปเราก็จะมาดูราคาที่ซื้อผ่านโปรของเครือข่ายมือถือต่างๆนะครับผมเนาะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะ โอเค แล้วก็จบไปแล้วนะครับแต่ทางแบรนด์ vivo ที่มีการเปิดตัวใหม่นะครับผม ตัว vivo V ยี่สิบเก้า ห้าจี นะครับผม ถ้าผมที่ดูแล้วก็สเปคต่างๆก็คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมเนาะ ถ้าเราไปติดกับอ่าพ่วงกับโปรของทางเครือข่ายมือถือต่างๆ แน่นอนว่าเราต้องแต่ใช้เน็ตมือถือ ห้าจี อยู่แล้ว เราก็ต้องไปพ่วงกับทางแบรนด์เขาอยู่แล้ว อันนี้ผมว่าคุ้มค่านะ ก็แล้วแต่คนที่จะพิจารณาว่าจะซื้อแบบไหนนะครับผมเนาะ อ่า แล้วก็ผมก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe นะครับผม หากผมผิดพลาดประการใดไป ผมต้องขอโทษมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับผม สามารถพิมพ์ติชมของผมได้นะครับผมในช่องได้เลยนะ ผมพร้อมรับฟังทุกอย่างที่ผู้คนที่มีความหวังดีในการที่จะตักเตือนผม ผมพร้อมฟังแน่นอนครับผมเนาะ จากนี้ก็อ่า วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมจะได้ถึง หนึ่งพัน ไลค์สักที เอ้ย หนึ่งพัน subscribe สักทีเพื่อเปิดการสร้างรายได้นะครับผมเนาะ วันนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันที่หน้านะครับผม บ๊ายบาย